จะผูกเชือกสีเขียวนะเป็นเชือกไนล่อนเขียวนะผมจะดักไก่ป่าต้องใช้ประมาณเบอร์นี้นะถึงจะ สมมติเดินมาเหยียบตัวนี้ แล้วก็ทำไม้โค้งนี้ต่ำๆนะครับอย่าทำลึกอย่าทำสูงนะครับตอนแรกเราต้องหาหมายก่อนนะครับ หมายที่ว่ามีรอยไก่เข้ามาเขี่ยเหมือนเหมือนหมายนี้ผมจะให้ดูนะครับ ก็ นี่เราดูเราดูนะครับนี่รอยไก่เข้ามาเขี่ยนี่เพราะว่า ไอ้ป่านี้ผมได้ยินเสียงไก่ขันนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงไก่ตัวเมียนะครับมันร้องนะครับเดี๋ยว ก็ก่อนอื่นนี่มาดูนะครับ หาคันนะครับหาคัน เราก็ได้นะครับคันหนึ่งผมก็ได้นะครับนี่คันไม้ประมาณนี้ หาคันนะครับ ได้คันที่มันดีดได้นะครับนี่ครับดีดได้แล้วเราทำการผูกเชือกนะผูกเชือกตัวนี้ก่อน นี่ผูกเชือกตัวนี้นะครับพอเรา เอาปลายแบบนี้มานะครับปลายคันนะครับเราก็จะผูกเชือกสีเขียวนะครับเป็นเชือกไนล่อนเขียวนะผมจะดักไก่ป่าต้องใช้ประมาณเบอร์นี้นะครับถึงจะอยู่เป็นไนล่อนเขียวผูกไว้แล้ว เผื่อติดสัตว์อย่างอื่นนะอาจจะติดพวกนกพวกอะไรก็ได้นะครับนี่เราก็มัดแน่นๆไปนะครับมัดที่ปลายนะครับ นี่ผูกเสร็จนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำ ทำเสร็จหน้าตาของกับดักก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ง่ายๆนะครับจะอธิบายให้ดูนะครับก็จะมีไม้โค้งตรงนี้นะครับนี่ไม้โค้งโก่งขึ้นมานี่ แล้วเราจะผูกเชือกสีเขียวนะครับถ้าจะดักไก่นะครับต้องผูกเชือกสีเขียวประมาณนี้ ผูกเชือกสีเขียวปุ๊บโยงลงมานี่นะครับนี่โยงมาที่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไม้โค้งที่ผมบอกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะว่ามันทำงานยังไงนะครับ สมมติเป็นไก่เดินมานะครับไก่มันจะเดินมาตามทางนะครับตามทางที่เราทำไว้นะครับก็เดินมาเหยียบ นี่ครับติดติดขานะครับ กับดักของเราก็ จะเด้งขึ้นทำงานแบบนี้ นี่ก็จะติดขาไก่นะครับนี่ขาไก่ติดขาไก่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูจะดึงเชือกนะครับมานะนี่เชือกจะเป็นแบบนี้ เราจะผูกตะขอไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นบ่วงเนี่ยบ่วงข้างล่าง นี่บ่วงจะอยู่ประมาณนี้ ก็ง่ายๆดึงเชือกนะครับ เข้ามาใส่ตรงนี้ นี่ครับเข้ามาใส่ด้านหลังนะครับ เกาะกับไม้โค้งตรงนี้แล้วก็นี่ครับตัวสลักคือตัวนี้ นี่คือตัวสลักของเรานะครับ มาเกี่ยวไว้ตรงนี้นี่เกี่ยวสลักไว้ตื้นๆ เพื่อที่จะให้กับดักมันทำงานนะเวลาไก่เดินมาเหยียบ นี่เกี่ยวไว้อย่างนี้ แล้วเราก็มาทำบ่วงของเรานะครับนี่บ่วงของเรา เราทำการดึงบ่วงนี่ครับนี่ทำเป็นวงกลมนะครับ ดึงบ่วงขึ้นมาแบบนี้ นี่เลยครับ เราทำบ่วงไว้อย่างนี้ อ๋อบ่วงต้องสอดสอดมาจากข้างล่างนะครับสอดมาจากไม้โค้งข้างล่างนะครับนี่ทำแบบนี้ พอดักบ่วงได้แบบนี้แล้วนะครับก็วางไว้ประมาณนี้ นี่พอวางเสร็จเราหาไม้ท่อนนะครับไม้ท่อนที่เราเตรียมไว้ นี่ประมาณนี้ ไม้ท่อนวางพาดกับ ไม้ตัวนี้ของเรานะครับนี่วางพาดไปเลยนะครับ หนึ่งอัน สองอัน สามอันนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ วางพาดไว้แบบนี้ แล้วพอเราใส่เสร็จแบบนี้นะครับ เราต้องหากิ่งไม้มาปกปกปกไว้นะครับ ปกไว้ เพื่อที่จะให้ไก่มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตแบบไม่มีกิ่งไม้ปกนะครับพอเวลาไก่มันเดินมานะครับ นี่เดินมาตามช่อง เดินมาเหยียบไม้นะครับ เพราะไก่มันตีนใหญ่แล้ว มันตีนใหญ่นะครับ มันเดินมาเหยียบไม้เนี่ยครับ สมมติเดินมาเหยียบตัวนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ติด กับดักก็จะติดขาของมันนะครับ นี่ติดขาเลยนะครับ ดูครับ นี่จะติดขาประมาณนี้ ติดขาไว้แบบนี้นะครับ ติดใหม่นะครับ ดึงเชือกขึ้นมานะครับ ดึงเชือก นี่ดึงเชือกโก่งลงมานะครับ เกาะไว้กับตัวนี้ เกาะด้านหลังนะครับ เกาะด้านหลัง เกาะสลักไว้ด้านหลัง แล้วก็ นี่ไม้ตัวนี้ เกี่ยวอีกชั้นหนึ่งนะครับ เกี่ยวไว้แบบนี้ นี่ก็เกี่ยวไว้แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าอยากให้มันติดเร็วนะครับ ก็ไม่ต้องเกี่ยวไว้ลึกนะครับ เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้บางๆครับ นี่เสร็จแล้ว เราก็เชือกของเรานะครับ เชือกบ่วงตัวนี้เป็นบ่วง นี่ เราก็จะดึงแบบนี้ ดึงเพื่อที่จะ ให้ไก่มันติดนะครับ ทำเป็นบ่วงให้มันเดินมาเหยียบนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ฝ่ามือหนึ่งนี่ให้ดู วิธีการมันไม่ได้ยากนะครับ อาจจะดูซับซ้อนนะครับ แต่ไม่ได้ยากจริงๆนะครับ นี่ครับ พอเราเกี่ยวบ่วงแบบนี้เสร็จแล้ว นี่คือตัวบ่วงนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นี่เราจะเกี่ยวอ้อมมาจากด้านหลังนะครับ สลักอ้อมจากด้านหลังปุ๊บมาเกี่ยว ไม้ตัวนี้ข้างล่างข้างหน้านะครับ แล้วก็เชือกบ่วงนะครับ เราต้องเอาออกจากด้านหลังนะครับ เอาออกจากด้านหลัง เวลามันติดมันจะยกขึ้นเลยนะครับ นี่พอเราใส่งี้เสร็จ ใส่แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะหาไม้เล็กๆ ไม้เล็กแบบนี้วางพาดเข้าไปนะครับ พาดให้มันเหยียบหนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะผม นี่เวลาไก่มันตีนใหญ่ยังไงก็เหยียบอยู่แล้วครับ อาจจะติดพวกนกพวกอะไรนี่ก็ได้นะครับ พวกนกหรือว่าอะไรสัตว์ที่เดินดินนะครับ ติดหมดนะครับ นี่สี่ไม้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ นี่มันจะมันจะรูปทรงจะเป็นประมาณนี้ รูปทรงของกับดักจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเราดึงเชือกมานะครับ ต้องให้มันเป็นแนวตรงนะครับ เชือกเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ เวลามันดึงขึ้นจะได้โดนตัวไก่นะครับ เวลาไก่เหยียบมันจะได้โดนนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามัดเชือกอย่างนี้เฉียงมาอย่างนี้นะครับ ไม่โดนนะครับ มันจะดึงไปอย่างนี้ครับ โดนยากนะครับ ต้องให้เชือกนะครับตรงๆมาแบบนี้นะครับ ทำมุมเก้าสิบองศานะครับ กับพื้น นี่ตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็ทำไม้โค้งนี่ต่ำๆนะครับ อย่าทำลึก อย่าทำสูงนะครับ เดี๋ยวไก่มันจะมองเห็นนะครับ พอเราใส่แบบนี้เสร็จ เราก็ทำการปิดไว้ เนี่ยหาพวกเศษกิ่งไผ่หรือว่าเศษใบไม้ข้างๆมาปิดไว้ ปกบางๆนะครับ ไม่ต้องใส่หนานะครับ ไก่มันจะรู้นะครับ ไก่เป็น ไก่ป่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากๆนะครับ ไก่ป่า เนี่ยเราจะปิดไว้ประมาณนี้ นี่ครับ ปิดไว้ประมาณนี้ นี่แค่นี้เองนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญนี่ผมจะให้ดูนะครับดูไกลๆ นี่ครับที่สำคัญเลยนะครับ นี่ แนวรั้วตรงนี้ครับคือทำเอาเองนะครับตรงนี้นี่ครับผมก็จะเอาไม้กั้นนะครับกั้นจากตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ กั้นจากตรงนี้นะครับยาวไปนี่ ที่จริงนะครับถ้าอยากให้ติดนะครับเราต้องกั้นยาวๆไปนู่นนะครับกั้นไปตามป่านะครับกั้นไปนะครับเพื่อที่จะ บังคับให้ไก่มันเดินตามทางที่เราให้มันเดินนะครับ กั้นไว้แบบนี้นะครับพอเวลาไก่มันเดินมานะครับไก่มันเดินไปมันก็จะไปเหยียบกับดัก กับดักก็จะทำงานนะครับเชือกนี้ก็จะดีดขึ้นติดขา ติดขานะครับอยู่ทุกตัวนะครับไม่ตายนะครับไม่ตายนะครับเพราะว่าไม่ใช่กับดักคอนะครับตัวนี้ผมก็จะลองใส่ไว้นี่นะครับเผื่อมันติดเพราะว่านี่ดูหมายนะครับหมายที่เรามาใส่ เนี่ยมีรอยไก่เขี่ยนะครับมีรอยไก่เขี่ยแต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเป็นหมายป่าไผ่ ก็พา เอฟ ซี มาลองดักนะวิธีนี้ดูนะครับ ก็ห่างหายจากกับดักมานานแล้วนะครับก็ลงคลิปกับดักบ้างนะครับเดี๋ยวจะลืมลืมกันนะผมนี่ ดักประมาณนี้ เวลาไก่มันเดินเดินเดินไปไปเหยียบเหยียบปุ๊บ สลักตัวนี้หลุด หลุดแล้วก็ดีดขึ้นแค่นั้นเองครับหลักการง่ายๆทำกับดักง่ายๆเลยครับเดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ไว้เลยเผื่อติดนะครับ เราจะมาดูกันนะว่า สองสาม วันจะติดไหมนะครับ หรือถ้าใครอยากให้มันติดไวๆนะครับผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เหยื่อล่อ ใช้ข้าวเปลือกข้าวโพดนะหว่านข้างๆนะครับนี่หว่านไปเลยนะครับหว่านบริเวณนี้ หว่านให้ไก่มากินนะพอมันมาเดี๋ยวมันก็เดินเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็ติดนะครับ อาจจะติดพวกนกกระปูดก็ได้นะครับนกกระปูดมันก็หากินเหมือนกันนะครับสัตว์ที่มันเดินนะพวกนกกระปูด พวกอีเหียนนี่ก็ติดนะอีเหียนก็ติดแต่ว่าเชือกเชือกเขียวขนาดนี้เอาไม่อยู่นะถ้าเป็นอีเหียนนะ เชือกเชือกตัวนี้เอาไม่อยู่ ก็ลองทำกันได้นะทำง่ายๆกับดักตัวนี้เป็นแล้วแล้วดักไก่นะแล้วดักไก่ นี่แค่นี้เองนะครับถ้าเหยียบนี่ก็ติดเลยนะครับไก่ตีนมันจะเป็นแฉกออกมานะครับสามแฉกมันเหยียบไปนะครับติดทุกตัวไม่เหลือนะครับกับดักตัวนี้ ก็ลองไปทำตามได้นะครับนี่ ไม้โค้งแบบนี้ก็ต้องให้มันโค้งมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำ บังบังบังไว้ประมาณนี้ครับหาไม้เล็กๆมาบังทางไว้ เวลามันเดินมันจะได้ติดนะครับนี่สังเกตดูดูไกลนะครับ นี่ผมก็จะดักประมาณนี้หมายของเราก็ เป็นกิ่งไผ่ครับหมายเดิมที่ผมพามายิงกระรอกนะครับ หมายที่เคยพายิงกระรอกเนี่ยเป็นกิ่งไผ่ ก็ดูครับมีรอยไก่เข้ามาเขี่ยเต็มแล้วนี่ ในกล้องอาจจะมองยากนะแต่ว่ามีรอยไก่แน่นอนครับไก่ป่านะครับ หมายนี้ผมก็เคยยิงได้ครับไก่ป่านี่กับดักของเราก็อยู่นู่น เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะติดไหมครับก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ วิธีดักไก่ป่าของเรานะครับไปโอเคผม